อะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจคุณทัศนีในไลฟ์สดนะจ๊ะเนาะ ก็การงานก็ขอให้เจริญในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็รับชมย้อนหลังนะคะ คุณทัศนีก็ได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณจ้า ขายดีขายดีนั่งรอนอนรอ <laughs> ก็จะให้โขกเอาคงคงจะอีกนานนะ <laughs> คงจะอีกนานถึงจะเสร็จเนาะ ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนิดหน้าฝน เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะ ซันก้าเหรอ ซันก้าเหรอ ขอบคุณทุกๆ user นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ได้ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำลายคือเม็ดใหญ่รับจ้า เจ๊ทองจันทร์เรืองเดชกำลังรับชมวันนี้มาสายอีกแล้วจ้าคุณเจ๊ เจ๊คนสวยสวัสดีน้องสาวมาส่งพลังบวกจ้า พูดคุยทักทายเบานัวหัวม่วนจ้ะเพื่อนๆอ่ะเอามื้อนี้คือเป็นอ่านผิดๆอ่านถูกๆขอประทานอภัยในระบบแล้วก็ในห้องส่งด้วยนะจ๊ะเนาะ เนาะคุณทัศนีก็อยากรู้ เด็ดแป๊บๆออกยอดมาให้เด็ดอีกแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะพี่บุญ เปิดแล้วจ้า <laughs> เปิดแล้วจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆ user จ้ะ มาซ้ายค่ะคุณทัศนีวันนี้ยิ่งสายกันอยู่ ก็เลย ยินดีต้อนรับนะคะ ให้ตายไปกับใจจ้า คุณยุก็สวัสดีน้องในครับผม พี่มายาจ้า คุณฟ้าใสก็สวัสดีพี่สงวนชัยนะคะ เพื่อนๆก็ ลงประมาณจะเจ็ดโมงนะคะ ก็จะไปหาคุณนิยมอยู่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปสองวันแล้ว สวัสดีวันพุธเนาะค่ะเพื่อนๆ คุณยูก็สวัสดีทักทายคุณฟ้าใสนะทุกๆ user นะคะ เพื่อนๆก็เอาที่สะดวกตามสบายนะคะ คุณทัศนีก็ได้เวลาลงไลฟ์แล้วจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เนี่ยคุณทัศนีก็ว่าลงไลฟ์แล้วจะตอบคอมเมนต์เพื่อนนะ ลงไลฟ์ปุ๊บเสร็จเห็นเพื่อนขึ้นไลฟ์ก็เนาะ อดใจไม่ไหว จะขึ้นบ้านใหม่ว่าอย่างเงี้ยแหละลูกค้าบอก จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ มาสั่งเนื้อไว้แล้ว คุณทัศนีก็ยังทำการรออยู่จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีรอบห้องนะจ๊ะคุณแอนนา ไม่ทำกันดีกว่า ก็ เปิดทำการทุกวันแหละจ้ะเพื่อนๆคุณทัศนีนอกจากจะมีธุระนะคะเนาะ ถึงจะได้เคลียร์ถังไปเนาะ บางครั้งก็ไปแวะๆคลิปอาจจะน้อยมากคุณทัศนี ที่มาแวะให้กำลังใจคุณทัศนีนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ ออกในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็รับชมย้อนหลังนะคะ คุณทัศนีก็ได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณจ้า เสียงหัวเราะนี่โพดโพ เสียงดังฟังชัด เป็นกำลังแรงใจให้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆ user ก็ขอบคุณระบบ Facebook นะจ๊ะ ขอบคุณระบบ เอ ไอ ที่นำส่ง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกัลยาณมิตรนะ ก็ขอประทานอภัยในระบบและก็ในห้องส่งด้วยนะจ๊ะเนาะ ให้เสร็จเนาะ ก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะคะ กำลังใจเพิ่มพลังบวกให้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณคุณโน้ตมากจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ คุณไพเราะชัญนุชชื่นชู สวัสดีค่ะเจ๊คนสวย แหมรอยยิ้มนี่หวานจัง ยินดีต้อนรับจ้าพี่สงวนชัยทองสุขนะคะ พี่ไก่ฟ้าพญารอที่กำลังรับชม คุณพี่สง่าเนาะอ่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษ เพี้ยหมดกอกเพี้ยวนไปคุณทัศนี ก็เสร็จก็ นั่งนั่ง ไป โอ้ยเด็ดเด็ดแป๊บๆออกยอดมาให้เด็ดอีกแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆขึ้นไลน์นั่นนะ เพื่อนๆขึ้นขึ้นไลน์แจ้งเตือน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆ user จ้ะ มาสายค่ะคุณทัศนีวันนี้ยิ่งสายก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่จะปิด <laughs> คุณทัศนีก็อยากรู้ก็เลยถามเพื่อนๆ ขอบคุณครับผม แน่อะไรกินของพี่สง่า เก็บยอดผักปรังมานะจ๊ะเพื่อนๆจะผัดทำการผัดก็มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากนะจ๊ะปิดทองหลังพระเนาะ ขอบคุณทุกๆ user นะจ๊ะเพื่อนๆพี่บัลลังก์ก็สวัสดีคุณแอนนาครับผม จะมีแดดไหมเนาะวันนี้ มาสายจะมาสาย ที่กำลังรับชม คุณพี่สง่าเนาะอ่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษ ธุระเนาะค่ะเพื่อนๆ พริกหมด คั่วพริกนะคะคั่วเสร็จแล้วก็มาปั่นเนาะคุณทัศนี ปั่นแล้วก็ยังจะมากรอกคุณทุกแปด user นะคะที่อยู่เป็นเพื่อนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณสุริยะนเรราม ข้างใน อีก user หนึ่งผ่านแล้วเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะนะโอ้สิบ สิบเท่าไหร่นะ สิบห้านาทีเนาะ มาสายจากวันนี้มาสาย เสียงรถทัวร์นะคะเพื่อนๆพี่สงวนใจก็สวัสดีคุณแอนนาครับผม โอ้ยมีตัวพวกเขา น้องเคโรจังก็ผ่านแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ คุณโน้ตเสียงทองกำลังรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่มาส่งทางไว้ลืมปิด ยินดีต้อนรับนะคะ มาดามจอยนะคะ สวัสดีเจเล็กสุคุณสมจินตนา ยินดีต้อนรับนะคะ เจเล็ก จังหวะถามน้องเจ้าคนกับบ่มักร้อยน้องเจ้าก็มักสดโกโก้ สดโกโก้ว้าย เพี้ยหมดกอกเพี้ยวนไปคุณทัศนี ต่อเสร็จก็ นั่งนั่ง โอ้ คนสวย มาปิดมาปิดเวทีให้บอก ขอบคุณมากนะจ๊ะ คุณลุงบรรดาศักดิ์